สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆ ท่านครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมครับ หมอปอ อยู่กับช่องหมอปอคนมักฟังลำครับผม วันนี้ก็จะพามาเบิ่งหิมะแรกของปีครับผม นี่ครับ หิมะแรกของปีนี้เลยครับ โอ้ ตกอย่างหนักเลยครับมื้อนี้ นี่นะครับ เลยสิมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเด้อครับ นี่แหละครับ ขาวเบิดเลยครับ ตกแฮงเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งความสวยงามของหิมะเกาะในกิ่งไม้ครับผม นี่ครับ ความสวยงามครับ นี่นะครับ ขาวเบิดเลยครับ โอ้ครับ ทุกอย่างครับ ขาวเบิดเลย โอ้ครับ ขาวเบิดเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวพามานี่ครับ นี่ครับ ความสวยงาม ตอนนี้ก็ยังตกคือเก่าครับ หิมะก็ยังตกอยู่ครับ นี่นะครับ ความสวยงามครับ ขาวเบิดทีบแดนแล้วครับ นี่ครับ นี่เดี๋ยวพามาเบิ่งความสวยงามใกล้ๆ ครับผม นี่ครับ หิมะเกาะตามกิ่งไม้ครับ เป็นต้นสนครับ นี่ครับ สวยงามครับ นี่นะครับ ความสวยงามครับ ครับ เบิ่งรถครับ พวกเราครับ รถก็ได้ครับ หิมะเต็มหมดแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ เบิ่งไกลครับ นี่ครับ ความสวยงามครับ นี่นะครับ ครับ ขาวเบิดครับ ทุกหม่องทุกบ่อนครับ ขาวเบิดแล้วครับ นี่ครับ โอ้ครับ ขาวเบิดครับ ตกแฮงครับ แฮงของนะครับ หิมะแรกของปีครับ โอ้ครับ ตกแฮงขนาดครับ ขาวเบิดครับ นี่ครับ ขาวเบิดแล้วครับ เดี๋ยวพาเบิ่งความสวยงามครับ นี่นะครับ ความสวยงามของหิมะครับ นี่ครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์หน่อยเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะครับเนาะ คลิปนี้ขอไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ